HMS สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับงานติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับในรถ Mercedes-Benz EQS 500 คันนี้เลยนะครับแล้วเข้าไปดูภายในกันครับ ครับผมสำหรับ รถเบนซ์คันนี้นะครับผม EQS 500 นะครับ เลือกใช้เป็นกล้อง Thinkware U1000 Plus นะครับ ลักษณะการติดตั้งกล้องด้านหน้าก็จะอยู่ ด้านข้างฝาครอบกระจกมองหลังในตำแหน่งนี้เลยนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ จะเป็น ลักษณะกล้องจะเป็น แนวยาวนะครับ สีดำกลมกลืนไปกับกรอบกระจกมองหลังเลยนะครับ ตัวกล้องความละเอียด 4K นะครับ บันทึกได้อย่างคมชัดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งกล้องด้านหลังกันครับ สำหรับกล้องบันทึกด้านหลังก็จะติดในตำแหน่งตรงกึ่งกลางกระจก ด้านหลังเลยนะครับ ก็จะเก็บสาย เข้ากับท่อยางเลยนะครับเวลาเปิดปิดก็จะไม่เห็นสายใดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเปิดหรือว่าปิดก็ เรียบเนียนไปกับตัวรถเลยนะครับ มุมมองกล้องด้านหลังจากข้างในก็ จะส่องออกไปด้าน นอกของ นอกห้องโดยสารนะครับขอรีวิวเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับเจ้า Mercedes-Benz EQS 500 กับกล้องบันทึก Thinkware U1000 Plus ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับ
ท่านไหนสนใจสามารถติดต่อบริษัทได้ที่ช่องทาง www.hms.co.th หรือ Facebook HMS Thailand นะครับ Line ที่ @HMSThailand นะครับแล้วก็โทรศัพท์เบอร์มือถือก็ได้เลยนะเบอร์โทรศัพท์ 02 ก็ได้นะครับตามที่ผมบอกไปเบื้องต้น ถ้าติดต่อฝ่ายขายก็กดเบอร์ 3 ได้เลย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ